ถ้าอะไรนะ คนนั้นน่ะโอ๊ยสวัสดีค่ะพี่แพรวโอ้พี่แพรวมาแล้ว ป้าแม่แม่แพรวมาแล้ว
ไหน
นั่นน่ะ
อุ้ย จริงๆด้วยยังไงแม่มาดูที่ตาแล้วนะ ขอหัวใจกับแม่ด้วยขอหัวใจขอดาวขอดาว
หัวใจแล้ว
แม่จ๋าขอขอหัวใจด้วยค่ะบอกแม่นี่ไงนี่ไง
แม่ค่ะนี่ไงค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับแม่ด้วย
ขอบคุณค่ะที่สเปคขอ ขอเอาเอาเอาหัวใจให้ที่สบายเลยค่ะนะเว้ยน้องเกียวน้องเกียวเว้ยแม่แม่
นี่ไงนี่ไงแม่ขอกำลังใจให้แม่หน่อยลูกบอกแม่สู้ๆค่ะ
แม่จ๋าขอหัวใจสีชมพูเนี่ยค่ะ
บอกบอกแม่แม่จ๋าสู้ๆค่ะก่อน บอกแม่บอกแม่สู้ๆด้วย
สู้สู้ค่ะเดี๋ยวหนูให้กำลังใจนะจ๊ะ
จุ๊บแม่ด้วยจุ๊บแม่ด้วย
มันจุ๊บอะไรมันอยู่ในกล้องอ่ะ
จุ๊บได้เหมือนกันลูกจุ๊บเลย
มันจุ๊บอะไรแม่อยู่ในกล้องเฮ้ย
เอา
เฮ้ยยายเข็มมาแล้ว
<laughs> ยี่เลย
ป้ายายเข็ม
สวัสดีค่ะยายก่อน
สวัสดีค่ะยายเข็ม
ทำความสะอาดบ้านรอหนูหรือยังคะ
บ้านเราเข็มนี่ ค่ะ น้อง